สวัสดีค่ะ มาพบกับครัวหรรษานะคะ วันนี้นะคะเราก็จะทำเนื้อยัดไส้พริกหวานนะคะ อย่างแรกนะคะเราก็ นำพริกหวานนะคะ ลูกใหญ่ๆแบบนี้นะคะ มาตัด ตรงขั้วออกค่ะ แล้วตรงขั้วนะคะก็ยังไม่ต้องเอาทิ้งนะคะ เก็บไว้ก่อนค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ใช้ช้อน ควักเม็ดออกค่ะ เราก็เดี๋ยวทำทั้งหมดสามลูกเลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำ เนื้อบดนะคะ มาใส่ในชามผสมค่ะ กระเทียมสับค่ะ หอมใหญ่ค่ะ พาเมซานชีสค่ะ ไข่ไก่ค่ะ ไข่ไก่เพื่อให้เขาจับตัวกันนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะ แล้วก็ข้าวสวยค่ะ แล้วก็จะเป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์ค่ะ พาสต้าซอสค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาปรุงรสด้วยเกลือค่ะ พริกไทยค่ะ แล้วก็จะมีสมุนไพรนะคะ พาสเล่ค่ะ ออริกาโน่ค่ะ ต่อมานะคะเราก็ คลุกทุกอย่างค่ะ ให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็วอร์มเตาอบเอาไว้นะคะที่ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะเอา พาสต้าซอสที่เหลือนะคะมาใส่ ใน ภาชนะที่เราจะอบค่ะ แล้วเราก็ใส่น้ำลงไปด้วยนะคะ ใส่น้ำเปล่าลงไปด้วยนะคะ เดี๋ยวเพราะว่าเดี๋ยวตอนที่เราอบอะค่ะ เอ่อ น้ำเขาจะแห้งไปนะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำพริกหวานนะคะมาลองเรียงดูค่ะ โอเคค่ะ เราก็จะวางเขาแบบนี้นะคะ แล้วเราก็นำเอ่อก้านของเขานะคะมาเสียบไว้ค่ะ เขาจะได้ไม่ขยื่นนะคะ ตอนเราอบอะค่ะ เดี๋ยวเราก็วางแค่นี้พอนะคะ ก็ให้เขาพอดีค่ะ ออกตรงนี้ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็นำไส้มายัดค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ยัดไส้เขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำเขานะคะไปเข้าตู้อบนะคะที่ไฟ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา สี่สิบห้า นาทีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อบเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้นะคะก็คือที่เขาเหลือนะคะ เราก็รอง เอ่อพริกหวานนะคะ ไว้ข้างใต้แล้วก็ใส่ถ้วยอบนะคะ หรือว่าใครจะซื้อมาเผื่อสี่ลูกก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะโรยมอสซาเรลล่าชีสค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะนำเขาไปอบนะคะที่ไฟ สองร้อย องศาเซลเซียสนะคะ เป็นเวลา สิบห้า นาทีค่ะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อบเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ หอมเนื้อหอมชีสมากค่ะ ค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจค่ะ สำหรับวันนี้ครัวหรรษาขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ